จำเลยกระทืบผู้ตายที่บริเวณก้านคอเพียงสองครั้ง โดยไม่ปรากฏว่าผู้ตายคอหัก หรือมีบาดแผลถึงขนาดที่ทำให้ถึงแก่ความตายทันที แม้ผู้ตายนอนแน่นนิ่ง ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ตายถึงแก่ความตาย เมื่อจำเลยกับพวกนำผู้ตายไปไว้ที่กระบะท้ายรถ ผู้ตายก็ยังดิ้นอยู่ จำเลยย่อมเห็นผู้ตายว่ายังไม่ถึงแก่ความตาย ขณะจำเลยให้พวกนำผู้ตายไปทิ้ง จำเลยรู้อยู่ว่ายังไม่ถึงแก่ความตาย เพียงแต่หมดสติและมีเลือดออกที่ศีรษะจำนวนมาก อันเกิดจากการถูกทำร้ายของจำเลย และให้นำไปทิ้งที่ข้างถนน อันเป็นสถานที่ลับตาคนในเวลากลางคืน ซึ่งยากแก่การที่จะมีผู้พบเห็น และให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงที จำเลยย่อมรู้ถึงความเสี่ยงหรือความเป็นไปได้ที่ผู้ตายจะถึงแก่ความตายได้ แต่จำเลยก็เลือกตัดสินใจที่จะนำผู้ตายไปทิ้งที่ข้างถนน โดยไม่สนใจใยดีว่าการกระทำนั้นจะเป็นเหตุให้ผู้ตายถึงแก่ความตาย แม้จำเลยจะไม่ได้ประสงค์ต่อผลโดยตรงที่จะทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตาย ก็ถือได้ว่าจำเลยย่อมเล็งเห็นผล คือความตายที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นแล้ว จำเลยจึงมีเจตนาฆ่าผู้ตาย การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา